หมดแล้วว่ะ
โอ้โห
เป็นอะไรวะ
เชื่อน้ำหน้าหรือเปล่าแก้วเดียวหรือขวดหนึ่ง
แก้วเดียว
แล้วทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ไม่รู้มันเป็นปวดเหลือเกินว่ะเฮ้ยไม่ไหวเออ
ปวดท้องเหรอ
เอาเฮ้ยไอ้ดำ
อ้าว
เฮ้ยไอ้มันเป็นไรวะ
ฮะ
มันไอ้ใจเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
แกไปทำมันทำไม
จะต่อยมันสองที ไม่ใช่
ไม่ได้ทำเหรอ
ไม่ได้ทำ
มึงแค้นเรื่องอะไร
ก็แอบดูเมียข้า เอ้เองนี่ก็ไปเรื่อยเปื่อย
เอาเป็นเรื่องเป็นราวมันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เจอมันตรงไหน
เจอมันที่ท้ายวัดเนี่ย
ท้ายวัดตรงนี้เหรอเออแล้วจะพาไปไหน
เอ้าก็ต้องพาไปบ้านนะดิ
ป่วยบ้า
เอา
พาไปบ้านทำไมรู้เปล่าเนี่ยคนไม่สบายก็พามันไปวัด
เผาเลยเปล่า
บ่ายโมงเฮ้ยพาไปให้หลวงพ่อดู
หลวงพ่อ
หลวงพ่อแกเก่งนะเว้ย
เออจริงว่าข้าลืมนึกไปว่ะ
ไปหาหลวงพ่อดีกว่า
เออไป
เฮ้ยใจไหวป่ะเออเดี๋ยว คนละข้าง
เฮ้ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเฮ้ยเนี่ย
เออ
นี่มันดิ้นทุรนทุรายเลยนะเว้ย
เฮ้ยใจทนหน่อยนะเว้ย
เออไหวไหว
ถึงกุฏิแล้วถึงกุฏิแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจดำเอาไงวะฮะ
ใจใจเว้ยเฮ้ยเฮ้ยดำจับดิวะ
จับแล้วด้วยเขามันดิ้นอยู่เนี่ย
ใจเย็น
ใจเว้ย
เป็นอะไรกันใจเย็นนะเว้ยเพื่อนไม่รู้เฮ้ยโอ้โห
ใจ
หาย
ใจใจ
เฮ้ย
ใจใจใจเฮ้ยใจเว้ย
ใจ เฮ้ย
เฮ้ยมันเงียบไปแล้วว่ะ
เออใจ
หรือหายแล้ววะ
เฮ้ย ใจ ใจ เฮ้ยวะ
มันโดนของ
ฮะโดนของ
ถ้าไม่เชื่อ ก็จับมันพลิกขึ้นมา
เฮ้ย เลือดออกปากเลยเว้ย มีหนังควายด้วย
มันกินควายเข้าไป
ทุยคนบ้าอะไรมากินควายแล้ว
เหรอ
โอ้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ โยมผู้นี้เนี่ยทำบาปกรรมเอาไว้มากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีใจเป็นอกุศลไม่ทำคุณงามความดีกินเหล้าเมายา อนิจจังวัฏสังขารา มนุษย์เกิดมาทุกคนต้องทำความ โยม อย่านั่งงง เอาโยมขึ้นไปบนศาลา
ครับครับหลวงพ่อเฮ้ยดำไปดิ ศาลา เออไปโอ้โห ใจโอ้โห
โอ้
เอ๊ะ วันนี้ทำไมอากาศมันอึมครึมอย่างนี้
ไอ้จ่ายมันหายตัวไปไหนวะ ปกติมันมากินเหล้ากับเรา
เอ้าจ่าย วันนี้ไม่กินเหล้าเหรอ อ้าว
เฮ้ย
เดินไปแล้ว
ปกติมันมากินกับเราวันนี้มันไปไหนวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ ปล่อยมันไป
เฮ้ย ไอ้จ่ายมันหายตัว
ไหน มึงนี่ตาฝาดแล้วไม่รู้เรื่องเลย
มันหายจริงๆมันหายแวบไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
เห็นไหม ไม่เห็นหมีอะ
ไม่เห็น ผมว่าข้าเมาวะ
มึงนี่โอ้โห
กินเหล้าดีกว่า
กินไหม
ผู้ใหญ่เนี่ยคนรักเป็นหมื่นคนเกลียดเป็นแสนจริงนะผู้ใหญ่เนาะสวัสดีลุง
นี่เธอถูกหวยหรือเปล่างวดนี้
ถูกไป100
อุ้ย
อะไรนะ
ถูกหวยจ้า
ถูกเท่าไหร่
ถูกไป100
แกได้มาจากไหน
ก็จากลูกตาไงเมื่อวานอ่ะฉันเห็นแกอุ้มไก่ไว้2 ตัวแล้วฉันตีไป92เลยถูก
ผู้ใหญ่92ครับงวดนี้
ตอนหน้าลุงผู้ใหญ่จริงเลย
เขาถูกหวยอ่ะพี่
เอาละทุกคนฟังนะไอการเล่นพนันเล่นอะไรพวกเนี้ยไม่ว่าหรอกแต่เล่นอะไรอ่ะให้มันเล่นเพียงหอมปากหอมคออย่ามันมากนักนะถ้าผิดพลาดอะไรขึ้นมานะ พวกเรามันจะเดือดร้อน นะ
ผมว่าข้างบนแน่ๆเลย92
เข้าไปละ
อย่าลืมนะ งวดหน้าอย่าลืมนะ
92 92ใช่ไหม ไก่ก็เดี๋ยวฝากด้วยนะไก่ก็9 2 ตัว92แล้วเพิ่มผู้ชาย93งวดนี้
ได้แม่แค่นี้แล้วมันจะพอกูหรือวะเนี่ย
อะ พระนี่วะ เฮ้ยพระอาจารย์ พระอาจารย์เป็นไงเนี่ยพระอาจารย์ เป็นไข้หรือเปล่าวะเนี่ย พระอาจารย์เป็นไงเนี่ย
ไม่สบาย
โอ้ โหสงสัยไข้หนักเลยเนี่ยกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย น้ำก่อนไหวไหมโอ้ไหวไหมไหวไหมโอ้ลุกลุก โอ้ย อาจารย์กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย โอ้ยไข้ขึ้นสูงมากเลยเนี่ย เป็นไข้ป่าไข้มาเรียอะไรแน่เลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมพาไปหาหลวงพ่อไปไหวไหมไปไหวไหมเดี๋ยวไปโอ้ไม่ไหวถ้างั้นเดี๋ยวผมไปหาหลวงพ่อ ไปนิมนต์หลวงพ่อมาดู หลวงพ่อมียาไม่ไหวพระอาจารย์นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนโอ้ยเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมมาอ๋อนอนก่อนนะ โอ้ยหายาก็ไม่ได้อย่างใจแถมยังมาเจอพระป่วยอีก จะทิ้งหรือก็ใช่ที่
เฮ้ย โอ้ยไอ้ดำแกเศร้าทำไมวะไอ้ใจนะเว้ยมันตายไปแล้ว นี่ขนาดมันเป็นเพื่อนกับข้านะเว้ยข้ายังไม่เศร้าเท่าแกเลยแล้วมึงเศร้าไปทำไม
ไอ้ที่ข้าเศร้านะข้าไม่ได้เศร้าไอ้ใจหรอก
เอ้าแล้วเศร้าเพราะใครวะ
เศร้ามีดเองนี่แหละ
อุ้ย
จะมาโดนหน้าข้าดิ ข้าแปลกใจว่ะ
ทำไมวะ
ก็หลวงพ่อเขาบอกว่าไอ้ใจมันโดนของ
แกไม่เห็นยังไงหนังควายเต็มปากเลยอ่ะ
สงสัยมันกินควายไป
สองตัว
อยากจะรู้เหลือเกินว่ามันเอาเขาควายไว้ไหน
อ๋อเขาบนหัวแกไงเดี๋ยวก็เฉาะให้เลย คนอะไรกินควายทั้งตัว
เอ้าเฮ้ยไอ้มัน
อ้าวไอ้มีไอ้บน
ทำอะไรกันวะเนี่ย
เอ้าหุงข้าวมั้งไม่เห็นแล้วเนี่ย
โอ้ไปกินเหล้ากับข้าไหม
ไม่กินนะเดี๋ยวก็ตายไปใจหรอก
ฮะเมื่อวานนี้ข้ายังชวนมันกินเหล้าอยู่เลย
เฮ้ย
อะไรนะ
ไอ้ใจฮะ
เอ็งบ้าหรือเปล่าสองคนเองเนี่ยฮะ
โอ้
ไอ้ใจเนี่ยมันตายไปเมื่อวันซืนเนี่ยเอ็งรู้เปล่า ข้าสองคนเนี่ยยังหามไปเนี่ยมันตายกลางวัดเลย
พูดแล้วขนลุก
ที่ข้าเห็นเมื่อวานมันก็เป็นผีสิวะ
เฮ้ย อะไรมันขวางทางกูวะ
ผี เฮ้ยมึงรอกูด้วยเลย
เฮ้ยพวกแกวิ่งหนีอะไรกันวะ
เฮ้ย แม่ไอ้พวกนี้มัวมาเล่นอยู่ได้ตะวันโพเพแล้วจะมืดจะค่ำแล้วเองไม่กลับบ้านเองไม่กลัวผีแต่ใจเลยเดี๋ยวมันหลอกนะมึง
เฮ้ย
ไอ้พวกนี้ เฮ้ยพวกนี้ดูดิไปตูดจันเลย แม่กลัวผีที่ท่า ไอ้เด็กพวกนี้เว้ย
ไอ้ดำ
ว้ายโอ้ไอ้มั่นเอ้ย เอ็งมาทำไมไม่ให้ซุ้มให้เสียงวะโอ้ข้าตกใจหมดเลยอ่ะ
ตกใจโอ้ยพ่อขี้กลัวจะไปไหนเนี่ย
อ้าวก็ข้าก็ไล่เด็กมันกลับบ้านนะดิมันจะมืดอยู่แล้วอ่ะ
หลอกผี
หลอกไอ้ใจเลย
เฮ้ยไอ้ใจอยู่ข้างหลังแกเนี่ยน่ะทางนี้ โอ้ยบ้า
วิ่งหนีอะไรกันวะผีตาใจ ฮะผีตาใจ
โอ้โหเว้ยเฮ้ย วิ่งหนีใครมาวะเนี่ย
โอ้ย
ไอ้ลิ้นสิวะ
เอ้าเฮ้ย
เอา
พวกแกยังกินเหล้ากันอยู่อีกเหรอเนี่ย
เออ
ปะโถเอ้ยเดี๋ยวก็ตายแบบใจหรอก นี่ ถ้าพวกแกตายแบบใจเลยเว้ยข้าสองคนไก่ดำจะไม่เผาศพพวกแกเด็ดขาด เชิญกินให้ตายไปเลย
ไม่เผาก็อย่าเผาสิวะ
เฮ้ย
กินต่อเว้ย
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
เจริญพรโยม มีธุระอะไรนะ
คืออย่างนี้ครับหลวงพ่อตัวกับผมเองเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆครับหลวงพ่อคือผมเป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้วแล้วอยู่ๆมันก็มีอาการแบบบางครั้งก็หน้ามืดไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่เข้าใจครับว่าทำไมตัวผมเองถึงเป็นอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านของผมเยอะมาก และอีกอย่างหนึ่งลูกบ้านของผมก็เป็นเหมือนผมนี่แหละครับหลวงพ่อครับ ฮะ ฮะ เฮ้ย จะให้หลวงพ่อช่วยสักหน่อยว่าจะให้กับผมทำยังไงจะช่วยเหลือลูกบ้านผมได้ยังไง
เข้าใจแล้วโยม ที่โยมและลูกบ้านของโยมหมู่บ้านของโยมนี่นะ ยังไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้ก็เพราะเหตุว่าบุญบารมีของหลวงพ่อสวงเนี่ย ยังคุ้มครองหมู่บ้านของโยม
ครับ
และลูกบ้านโยม แม้กระทั่งตัวโยมเอง
ครับ
เอาละ อาตมาจะขอให้บุญบารมีของหลวงพ่อสวงผู้ศักดิ์สิทธิ์ ด้วยวิชาอาคมช่วยปัดเป่าให้หมู่บ้านของโยม และลูกบ้านของโยมทุกคน อยู่รอดปลอดภัย
ครับ
ขอบุญบารมีของหลวงพ่อสวง ช่วยด้วยเถิด
สาธุ
แด่หลวงพ่อสวงผู้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยวิชาอาคม ขอ พุทธคุณ ช่วยปกป้องรักษา อย่าง แคล้วคลาดด้วยภัยอันตรายทั้ง แล้วก็โยมเอาไปให้ลูกบ้านโยมนะ
ครับ อย่างนั้นผมกราบลาหลวงพ่อเลยนะครับ
เจริญพรโยม เข้ามาสิ มีเรื่องอะไรหรือโยม
พอดีผมไปเก็บยามาแล้วผมไปเจอพระธุดงค์ท่านอาพาธอยู่ในป่าครับท่านพ่อ
เอายานี่ไปต้ม แล้วก็ให้พระท่านฉัน
ผมอยากจะกราบนมัสการ นิมนต์ท่านพ่อ ไปดูอาการท่านหน่อยอะครับ
ฉันจะตามไป
ครับ
ผมขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และขอขอบพระคุณที่หลวงพ่อให้ยาสมุนไพรไปต้มฉัน ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วครับ
ก็ถือว่าโชคดี ไม่ใช่ว่าอาตมาเก่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อสวงผู้ศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิ์ประสาทวิชาคาถาอาคมให้ ที่ทำให้ท่านรอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งทางวัดไพรพัฒนาของเราเนี่ยก็มีเป้าหมายว่าจะทำยารักษาโรคภัยไข้เจ็บซึ่งประกอบด้วยสมุนไพรธรรมชาติทั้งปวงให้กับญาติโยมทั้งหลายเพื่อจะได้อยู่การร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ขอให้ท่านอยู่ในกฎ ของสงฆ์ตลอดไปรักษาคุณงามความดีอยู่ในพระพุทธศาสนา ของเราเยี่ยงนี้ต่อไป จึงขอขอบคุณที่โยมได้เป็นธุระให้กับพระท่านนะก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าไปดื่มเหล้าเมายาเด็ดขาด ก็ขอให้เข้าใจตามนี้ เจริญพรโยม เจริญพรทุกคน เห็นหรือยังไม่ต้องไปดูใกล้ไกลที่ไหนดูไอ้ใจเป็นตัวอย่างที่ใจตายไปเนี่ยด้วยวัยยังไม่เท่าไหร่ตายเพราะเหล้าแท้ๆเพราะฉะนั้นคำว่าเหล้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งสิ้นลูกหลานเยาวชนที่กำลังเรียนต้องตั้งใจเรียนอาตมาเป็นพระก็เป็นเพียงแต่ผู้ที่จะทำช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ให้จรรโลงไว้คู่กับความดีของญาติโยมทั้งหลาย เด็กๆเยาวชนมีหน้าที่เรียนหนังสือต้องเรียนต้องรักพ่อแม่เป็นที่ตั้งไม่ต้องไปรักเพื่อนฝูง เพราะเพื่อนฝูงเนี่ย10 คนจะมีคนดีทัก2 คน ทุกคนบอกว่ารักเราหมดเราเป็นเพื่อนสนิทรักกันมากมีอะไรจะตายแทนกันได้ ถ้ามีอะไรจริงๆนะให้เพื่อนมาตายแทนที่มันจะมาไหมไม่มาหรอกแล้วโตขึ้นมา แทนที่จะช่วยครอบครัวให้มีแต่ความผาสุกแต่รายได้ต่างๆที่จุนเจือของครอบครัวเอาไปกินเหล้า
มึงอะชวนกูกิน
มันเป็นเพราะเหตุใดสติสัมปชัญญะของคนต้องอยู่กับตัวอย่าลืมตัวอย่าขาดสติอาตมาไม่ได้แช่งใครเจ้าใจที่สิ้นชีพไปเนี่ย ก็เพราะเหตุว่า เหล้าไปกัดกร่อนเส้นเลือดทุกอย่างในร่างกายทำลายอวัยวะภายในของร่างกายตับไตไส้พุงทั้งหมดเพราะเหล้ามีสารเสพติดอยู่ข้างในกินแล้วจะทำให้สมองเสื่อมขาดสติตอนหนุ่มยังมีกำลังก็ยังดีอยู่ แต่ยังมีมนุษย์อีกจำพวกหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าอาตมานี่แหละ กินเหล้า อาตมาไม่ได้ว่าใคร แต่ว่าเขาจะรู้ตัวของเขาเอง เขาเป็นทาสน้ำเมาเป็นทาสเหล้า สิ่งเหล่านี้ให้เขาไปคิดกันเอาเองว่า คืออะไร ไอ้พวกที่พาเราไปเข้าวงเหล้าวงการพนันนั่นแหละอย่าได้ไปคบ เพราะคนเหล่านั้นเขาขาดสติไปแล้ว อ่ะเจริญพรทุกคน
ผีหลอกเฮ้ยผี
กูเอง
โถ่ไอ้บ้ามาก็ไม่บอก
คุมหน้าไว้พาง
โอ้โห
ขันรัว
รัวเลย
ตกทำไม
ยกไปทั้งขันเลย เดี๋ยวหลวงพ่อมา เดี๋ยวเอาขันมา
หลวงพ่อครับผมเจอหลวงปู่สวงอยู่บนศาลานะครับ
พ่อสวง ขอบใจท่านมากนะ
ขอเจริญพร ญาติโยมท่าน ผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ทางวัดไพรพัฒนา พร้อมคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวง ก็ขอเจริญพรขอบคุณ ญาติโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมงาน สรงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวง งาน ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 5 ถึงวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2556 งานสรงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวงนี้ โดย ทางวัดได้จัดให้มีการ บรรพชาอุปสมบทหมู่ 108 รูป บวชเนกขัมมะ จารินีปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เพื่อกันกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ ก็มี ญาติโยม ผู้มีศรัทธาได้มาร่วม บวชปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ ญาติโยมสาธุชนทั่วไปที่มาร่วมงาน ทอดผ้าป่าบูชาคุณแล้วก็ร่วม พิธีเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวง กันอย่างเนืองแน่น รวมทั้ง เจ้าหน้าที่ และคณะกรรมการทุกฝ่ายที่ ช่วยเป็นภาระธุระให้งาน ดำเนินผ่านมาด้วยดี ทางวัดไผ่พัฒนาก็ขอเจริญพร ขอบคุณทุกท่านณโอกาสนี้ด้วย แล้วก็ขอฝาก ข่าวเล่าบุญบอกพี่น้องญาติโยมและ คณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวง ทุกท่านทุกคนด้วย ในวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2556 นี้ เป็นวันทำบุญ ครบรอบ วันละสังขารหลวงปู่สวง ในงานนี้ ก็มี พิธีเททองหล่อ รูปเหมือนหลวงปู่สวง เท่าองค์จริงจำนวน5 องค์ แล้วก็จัดให้มีการบวช เนกขัมมจารินีปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนบอกกล่าวเล่าบุญ ท่านสาธุชนคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวง ได้ร่วมงาน ครบรอบ 13 ปี วันละสังขารหลวงปู่สวง เททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่สวงเท่าองค์จริง5 องค์ แล้วก็ ร่วมทอดผ้าป่าบูชาคุณ เพื่อนำรายได้สมทบสร้างมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง ให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์ ฉะนั้นโอกาสนี้ก็ ขออำนวยพรให้พี่น้องญาติโยมท่านผู้ฟัง ทุกทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขะพละ นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ความคิดความปรารถนา จงเป็นผลสำเร็จจงทุกประการทุกท่านเทอญ
ในที่สุด เองก็มาจนได้
มันเป็นคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตข้าต้องเอาชีวิตมัน
เจ้าเป็นผีก็อยู่ส่วนผีเองอยากจะลองดีกับข้าเหรอ ไป
อู้